คุณผู้ชมฮะนี่โหดร้ายมากๆเอาเตาสายเตารีดรัดคอเมียนะฮะคนที่ตายอยู่ในห้องชื่อว่าดารุณีอายุ53ปีพี่ดารุณีเนี่ยตอนที่ไปเจอร่างคุณผู้ชมฮะเธอทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งปรากฏว่าเธอเสียชีวิตถูกพันธนาการนะฮะขากับแขนมัดด้วยสายไฟเดี๋ยวจำลองภาพเนี่ยฮะที่คุณผู้ชมดูในที่เกิดเหตุพบว่าลำคอก็ถูกรัดด้วยสายเตารีด ตอนที่ไปเจอศพของทางด้านพี่ดารุณีถูกห่มด้วยผ้าห่มนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจากการชันสูตรของทางตำรวจคือวันนี้มันมาจากอะไรบ้างกลิ่นเหม็นที่ลอยออกมาเขาคาดการณ์ว่าศพนี้น่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า3วันคุณผู้ชมครับที่มันโหดเหี้ยมอีกเหมือนกันคดีนี้ถ้าแยกเครื่องที่ใช้พันธนาการ เม โอ้ยตายแล้วเห็นใช่ไหม
เป็นสาย
ที่เขาเขียนว่าขาขวาขาซ้าย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมันเอาไอ้พวกสายไฟ
ใช่
ผ้าคลุมหัว
ค่ะ
สายเตารีดมัดแยกชิ้นส่วนเลยคุณผู้ชมฮะ โหดร้ายมากๆแล้วประเด็นคือชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นแล้วไม่เห็นว่าแม่บ้านคนนี้ออกมา
อืม
ดูดิฮะกลับมาตรงนี้เปิดวงจรปิดดีกว่าหลักฐานมันต้องอยู่ที่วงจรปิด
ค่ะ
ชาวบ้านบอกเขาทะเลาะกับผัว
อืม
ชื่อว่าในนันใช่ไห
ใช่ค่ะ
มวงจรปิด
วงจรปิดค่ะที่ทางด้านหอพักของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามีฐานันหรือตันนันเนี่ยเดินอยู่ในบริเวณหอพัก วันที่ก่อนที่ทางด้านของคุณแมวเนี่ยจะหายไปหรือคุณดารุ
นี่
และภาพสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าคุณดารุณีกับคุณฐานันเนี่ยมีการพูดทะเลาะกันอยู่ในช่วงนี้ค่ะก่อนที่
อ๋อทะเลาะกันที่บอกว่าคนในตึกได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่มีใครเจอตานันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นภาพสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ก็ไม่ได้ลงไม้ลงมือนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าตานันไม่เกี่ยวตานันต้องแสดงตัวถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยณวันนี้ตานันเนี่ยหายไปหรือเปล่าเม
หายไปค่ะ
นี่ฮะถ้าตานันไม่เกี่ยวตานันต้องแสดงตัวนะอันนี้เราต้องบอกก่อนเพราะว่าเป็นภาพสุดท้ายที่ช่อง8ได้มาประเด็นก็คือเห็นบอกว่าเขามาอาศัยอยู่ที่ตึกนี้ พยานเนี่ยชื่อว่าคุณสอนชัยคุณสอนชัยเนี่ยรู้จักกับทางด้านพี่ดารุณี
ใช่ค่ะ
คุณสอนชัยบอกว่าตัวดารุณีมาพักอยู่ที่นี่ประมาณ2เดือนแล้วก็ที่สำคัญเขาเลิกรากับสามีไปแล้ว1ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเท่าที่จำได้ตัวของตานันเองเนี่ยย้อนกลับมาหาหรือว่ายังไงครับเมย์
ก็คือว่าเขาอะไปมีแฟนใหม่ชื่อว่าในจุกเพิ่งคบหากัน2เดือนนะคะแล้วก็เลิกกับตานันไปแล้วแล้วปรากฏว่าทางด้านของฝ่ายหญิงเนี่ยออกจากบ้านตานันมาด้วยการเอาเตาแก๊สมาด้วยทางด้านของตานันก็เลยไปแจ้งความตำรวจว่าคุณดารุณีลักทรัพย์แล้วพอวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณดารุณีกับแฟนใหม่กำลังจะขับรถกระบะเพื่อจะไปเคลียร์กับตานันตานันบอกว่าเดี๋ยวถอนแจ้งความให้เพราะว่าเดี๋ยว1ตุลาคมนี้ฉันจะบวชแล้วฉันก็ไม่อยากมีคดีความเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการโทรมาเคลียร์กัน ที่พักอาศัยของทางด้านของตานันเนี่ยนะคะปรากฏว่าพอแฟนใหม่มาส่งเสร็จก็ขับรถกลับแล้วทางด้านของคุณดารุณีผู้ตายกับทางด้านของตานันเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ติดต่อทั้งสองคนไม่ได้เลยค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายที่ตานันยืนคุยกับเมียถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีเสียงของคุณสรชัยใช่ไหม
ค่ะ
คุณสรชัยที่เป็นคนเล่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วยฟังเสียงคุณสรชัยเนี่ยฮะ
แม่กองเขาไปเจอตานันเพื่อไปเคลียร์เรื่องนั้นเพราะตานันเขาบอกจะถอนแจ้งความให้
เรื่องอะไรเขามีเรื่องอะไรกันอยู่พี่
ลักเตาแก๊สอะไรมา
ใครเป็นคนรักไม่รู้
ไม่ได้ลักเขาหยิบมาเขาให้มาตอนแรกอะแต่ว่าทีนี้แจ้งความว่าเขาไม่อยากเลิกครับพี่
แต่เขาก็แจ้งความว่ารัก อืม
ทางนี้เขาจะเลิกอะ เขาจะเอาข้อความไอการแจ้งความมาผูกมัดไว้
อืม อืม
อันนี้คือว่าวันเขาโทรเคลียร์มาตั้งนานแล้วแต่ทีนี้วันนั้นไปโรงพักแม่กลอง
อืม
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยคุณโพดำเป็นรปภ.นะครับบอกว่าขณะที่ตัวเองปฏิบัติการในวันนี้ได้กลิ่นเหมือนศพเนี่ยนะครับก็เลยเดินทางมาตรวจสอบแล้วก็พบว่าห้องนี้ล็อกเอาไว้สุดท้ายก็เลยทำการตัดกุญแจแล้วก็เจอศพดารุณีถูกพันธนาการด้วยสายไฟกับสายเตารีดฟังเสียงคุณโพดำหน่อยครับ
ผมก็เลยมาตรวจสอบดู
พอไป
ว่าห้องมันล็อกอยู่
ล็อกข้างหน้าหรือยังไงพี่
ล็อกข้างหน้าครับ
เป็นกุญแจ
แจตัวอยู่ครับ
เป็นกุญแจสายยูอะนะ
ครับผม
แล้วพี่ยังไงต่อ
ก็เลย ประสานงานกับโอเอฟบอกว่ารอเจ้าของห้อง แล้วเขาโทรหาเจ้าของห้องเจ้าห้องบอกว่าให้ผู้ดูแลห้องมาดู
อืม
แล้วผู้ดูแลห้องมาดูเขาบอกว่าให้เปิดเลยคุณรับผิดชอบไปวินมอเตอร์ไซค์ครับ
อื
เบอร์22 ครับ
ม
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคุณดารุณีเสียชีวิตเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับน้องหยกเพ็ญสิริก็ไปที่ตึกจุดที่เกิดเหตุเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะแล้วทันทีที่ไปถึงเนี่ยวันนี้ทางด้านของคนในตึกเองเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณดารุณีเนี่ย
ค่ะ
เธอเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ สถาบันแห่งหนึ่งแล้วกันไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเนี่ยนะฮะคุณดารุณีเนี่ยมักจะฝากให้ตัวเองเนี่ยช่วยรับพัสดุเป็นประจำเพราะเขาต้องออกไปทำงานแต่เช้าเราก็ถามว่าก่อนหน้านี้เจอคุณดารุณีล่าสุดเมื่อไหร่เพราะเขาบอกว่าศพเนี่ยน่าจะประมาณ3วันแล้วคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เขาก็บอกว่าน่าจะเจอวันที่15กันยา
ค่ะ
คุณดารุณีแต่งตัวสวยออกจากบ้านออกจากห้องตัวเองยังชมเลยว่าหูแต่งตัวสวยแบบนี้นัดกิ๊กเอาไว้เหรอดารุณีหันกลับมายิ้มครับแล้วก็ไม่เจออีกเลยจนกระทั่ง3วันถัดมากินเหม็นตอนนั้นคิดว่าหนูตายใช่ไหม
อืม
เลยไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งเดินไล่ดมทีละห้อง
ค่ะ
สุดท้ายกลิ่นเหม็นมันมาหยุดตรงห้องคุณดารุณีก็เลยไขห้องเข้าไป แล้วก็โอ้ยน้ำเหลืองไหลลงมาเลยอะเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
น้ำเหลืองไหลซึมออกมาเลย วันนี้ก็เลยต้องตัดเขาเรียกอะไรตัดกุญแจ
ใช่
แล้วเข้าไปมีเสียงคุณสมบูรณ์นะฮะที่วันนี้เดินดมห้องเนี่ยแหละหาต้นทางแล้วก็เจอน้ำเหลืองหน้าห้อง
แมวเอ้ยไปสู่สุคติฮะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีกันแล้วกัน
ขอให้เขาจับคนร้ายได้
ก็ญาติเขาก็มาถามว่า เจอไอ้แมวว่ามันติดต่อไม่รับสาย ช่วงหลังๆเขาบอกว่า มันไม่สามารถติดต่อได้อะไรเนี่ย
อืม แล้วเราบอกย่าไปว่าไง
บอกไม่เห็น ก็เห็นว่านั้นมันแต่งตัวสวยผมก็เลยแซวมันว่า นัดกิ๊กไว้ไงวะมันก็หันมายิ้มแล้วมันก็เดินไป
อืมแล้วพอเรามีคนมาตามหานี่เราได้มีการไปเคาะประตูเรียกอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไปเด็กเขาก็เดินเขาก็เดินดมดูกลิ่น
อืม
เขาก็เดินดมมานี่มาถึงห้องผม วัน
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวยังไงฝากลุงนันนะฮะถ้าลุงนันไม่เกี่ยวลุงนันต้องแสดงตัวเพราะลุงนันหายไปจากตึกเลย
ค่ะ อืม